สวัสดีคุณลูกศิษย์ของหลวงปู่มหาศิลาทุกๆท่านเลยนะคะ มาแล้ววันนี้เอ๋มาอัปเดตเกี่ยวกับ วัตถุมงคลของหลวงปู่ศิลากันนะคะ วันนี้ก็จะมีเป็นรายการของเครื่องรางนะคะของเครื่องรางเนาะ ขอบคุณเป็นอย่างสูงสำหรับพี่ๆทุกๆท่านนะคะที่ให้การติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็บูชาวัตถุมงคลของหลวงปู่ไปนะคะวันนี้เอ๋ก็จะ นำเป็นส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องรางนะคะแล้วก็ประกันแท้ให้ทุกรายการด้วยนะคะมาเผยแผ่มาแบ่งปันกันในวันนี้เนาะ ใครที่สนใจก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะที่ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สาม หก ศูนย์ สอง สี่ ห้า นะคะเบอร์นี้ แอดไลน์เข้าไปแล้วนะคะค้นหาด้วยเบอร์โทรเนาะ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สาม หก ศูนย์ สอง สี่ ห้า ชื่อไลน์จะเป็นชื่อสุรัตน์นะคะ ใครไม่สะดวกติดต่อทางไลน์ก็สามารถโทรมาหาเอได้เลยนะคะโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สาม หก ศูนย์ สอง สี่ ห้า สี่ ห้า เช่นเดียวกันนะคะค่ะวันนี้เดี๋ยวมาเริ่มที่กำไลกันเลยดีกว่าเนาะ กำไลนี้ออกที่พระธาตุหมื่นหินนะคะเป็นกำไลปีเสียนะคะออกมาหลายรูปแบบมากเลยนะคะแต่ว่าประกันแท้เพราะว่าออกจากวัดโดยตรงนะคะ รายการนี้แบ่งที่สามร้อยเก้าสิบบาทนะคะมี มีคาถานะคะมีคาถาสำหรับสวดไหว้หลวงปู่ จะเห็นได้ว่าช่วงนี้ช่วงนี้นะคะค่อนข้างที่จะหายากมากเลยสำหรับวัตถุมงคลของหลวงปู่นะคะ โดยเฉพาะเหรียญที่ออกใหม่ๆนะคะเหรียญที่ออกใหม่ๆเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะยากที่จะ เอื้อมถึงเนาะเราก็หันมาบูชาเป็นเครื่องรางเป็นอ ของที่หลวงปู่ปลุกเสกก็ได้นะคะทดแทนได้เช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าหลวงปู่ปลุกเสกเองนะคะ กำไลนี้นะคะแบ่งบูชาที่สามร้อยเก้าสิบบาท นะคะสามร้อยเก้าสิบบาท มีเป็นแบบนี้ อันนี้เรียกว่ากำไลปีเสียนะคะใครที่จะปิดเข้ามาก็แจ้งมาว่าเป็นกำไลปีเสียได้นะคะ แล้วก็มีเส้นนี้ นะคะมีอันนี้เป็นรูปหลวงปู่ยืนชี้นะคะชี้ให้รวย <laughs> รายการต่อไปนะคะวันนี้มาด้วยเรื่องของกำไลก่อนเลยนะคะ กำไลหินหยกนะคะกำไลหินหยกช่วงโปรโมชั่นเดือนสิงหานะคะเดือนสิงหาปิดสองรายการนะคะ ปิดสองรายการเอฟรีค่าจัดส่งให้สำหรับแบบโอนนะคะส่วนปลายทางเนี่ยขออนุญาตเก็บเพิ่มหนึ่งร้อยบาทนะคะเพราะว่า มีค่าดำเนินการแล้วก็ต้องทำประกันด้วยนะคะ ต้องทำประกันด้วย อ่าอันนี้เป็นกำไลหินหยกนะคะสามารถปรับเล็กใหญ่ได้สำหรับพี่ๆบางท่านที่ข้อมือใหญ่ก็ขยายออกได้นะคะ รูดปรับเล็กใหญ่ได้นะคะกำไลหินหยกมีหลายสีเลย นี่ใครที่ชอบแบบ เข้มขลังนะคะ แบ่งบูชาที่ สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ สองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นกำไลหินหยกนะคะ แล้วก็ นี้เป็นกำไลแก่น แก่นมะขามนะคะมีตรงนี้มียันเหนือดวงด้วยนะคะ มียันเหนือดวงด้วยตรงนี้นะคะแล้วก็ที่สำคัญเป็นตัวเดียวกับที่หลวงปู่หลวงปู่ใช้อธิษฐานจิตทุกๆวันนะคะที่อยู่ในข้อมือของหลวงปู่นะคะ เป็นไม้แบบเดียวกันเลยนะคะแล้วก็ทำลักษณะเดียวกันเลยเนาะ รายการนี้ก็ใส่ข้อมือเหมือนกันนะคะ แบ่งบูชาที่เก้าร้อยบาทนะคะแก่นมะขามเก้าร้อยบาท เป็นไม้มงคลที่ค่อนข้างหายากเนาะ ราคาก็เลยค่อนข้างจะสูงนิดนึง ต่อไปเป็นกำไลอันนี้เขาเรียกกำไลเหล็กไหลนะคะ กำไลเหล็กไหลแล้วก็มีเบี้ยแก้ครบจบนะคะ อันนี้ออกที่หมื่นหินนะคะพระธาตุหมื่นหินมีลานเลขด้วยนะคะ มีลานเลขด้วย สองศูนย์หนึ่งสี่นะคะชุดนี้ออกมาแบบมีลานเลขนะคะ สองศูนย์หนึ่งสี่ อันนี้เป็นเหล็กไหล เหล็กไหลแล้วก็มีเบี้ยแก้นะคะรายการนี้ครอบคลุมหมดเลย อ่า ข้อมือข้อมือเหล็กไหลที่ออกพระธาตุที่เป็นยันนะคะเป็นยันแต่ละเม็ดนะคะ รายการนั้นหมดไปแล้วนะคะที่เอ๋ลงไปเมื่อวานนี้หมดไปแล้วเนาะ หมดเกลี้ยงเลย ใครที่กำลังมองหาอยู่ก็รีบเลยนะคะเพราะว่าวัตถุมงคลในแต่ละรุ่นที่เอ๋ได้มาเนี่ยออกจากวัดโดยตรงแล้วก็ค่อนข้างที่จะนานๆจะได้เข้ามาเนาะ นานๆจะได้เข้ามานะคะ รายการนี้แบ่งที่แปดร้อยเก้าสิบบาทนะคะ แปดร้อยเก้าสิบบาทได้เบี้ยแก้ด้วยได้กำไลหินหยกเอ้ยไม่ใช่ได้กำไลเหล็กไหลไปด้วยนะคะใส่ข้อมืออ่าเขาจะเป็นยางยืดนะคะเป็นยางยืดเพราะฉะนั้น ใส่ได้ข้อมือเล็กข้อมือใหญ่ใส่ได้หมดเลยนะคะ จะเป็นลักษณะนี้นะคะจะเป็นลักษณะนี้ ใครที่สนใจก็ทักไลน์เข้ามาได้เลยนะคะของมีจำนวนจำกัดนะคะมีไม่ค่อยมาก จะเห็นได้ว่าช่วงนี้เอ๋จะไม่ค่อยมีเหรียญหลวงปู่เนาะก็จะมีแต่เป็นพวก กำไลอะไรพวกนี้นะคะก็จะเน้นเป็นเครื่องรางไปดีกว่านะคะเพราะว่า ได้มาแล้วก็ชัวร์ดีกว่านะคะเอามาจากวัดชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้ออกที่ธรรมอุทยานนะคะ รายการนี้ออกธรรมอุทยานที่เม็ดของเหล็กไหลไม่มียันนะคะ รุ่นนี้ไม่มียันนะคะถ้าเป็นของ พระธาตุหมื่นหินที่ลันเลขเขาจะมียันแต่ละเม็ดแต่ละเม็ดนะคะ รายการนี้แบ่งสามร้อยเก้าสิบเก้าบาท สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะแคปหน้าจอแล้วก็ส่งมาหาเอได้เลยนะคะสนใจที่จะบูชารุ่นไหนเนาะเผื่อบอกรุ่นไม่ถูกนะคะ บอกรุ่นไม่ถูกให้แคปหน้าจอ แล้วก็ส่งรูปมาให้เอชมนะคะก็ จะชัดเจนในเรื่องของการจัดส่งวัตถุมงคลให้นะคะ ข้อมือตะตะกรุดรุ่งเรืองเฟื่องฟูนะคะ รุ่งเรืองเฟื่องฟู มีพี่ท่านหนึ่งบูชาตะกรุดรุ่งเรืองเฟื่องฟูไปเป็นข้อมือแบบนี้แหละ แล้วก็ทักมาบอกว่า ก็โอเคเลยพุทธคุณเกิดนะคะแต่พี่เขาไม่บอกว่าเรื่องอะไรนะคะ เขาแค่เล่าให้ฟังว่าพุทธคุณเด่นแน่นอนนะคะก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะสำหรับ พี่ที่บูชาไปแล้วเกิดพุทธคุณบางท่านไม่ได้สังเกตเนาะว่ามีการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าบางท่านเนี่ยอาจจะเปลี่ยนแปลงไม่มาก นะคะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับบุญบารมีของเราด้วย นะคะ หลวงปู่ก็ได้บอกไว้แล้วว่ามันหามันทำมันทานศรัทธาต้องศรัทธาด้วยใจนะคะอย่าศรัทธาด้วยคำบอกเล่าเนาะ รายการนี้ก็แบ่งบูชาที่ พิเศษกันเลยนะคะพิเศษกันเลยรอบนี้แบ่งไปที่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะคะแบ่งสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นกำไร กำไรตัวนี้นะคะรุ่งเรืองเฟื่องฟูนะคะ สี่ร้อยห้าสิบบาทแจ้งราคาเอด้วยนะเดี๋ยวเผื่อใครปิดมาเอให้ราคาเดิม <laughs> อย่าลืมแจ้งเอด้วยเนาะราคาเดิมมันห้าร้อยบาทนะคะ แล้วก็รายการต่อไปนะคะรายการต่อไปที่เอจะนำมาแบ่ง ก็จะเป็นตะกรุดรวยนะคะตะกรุดรวยเหลือดอกสุดท้ายนะคะไม่แน่ใจว่าจะได้มาเพิ่มไหมนะคะ แล้วก็ตะกรุดรุ่งเรืองเฟื่องฟูก็เหลือดอกสุดท้ายเช่นเดียวกัน รายการนี้นะคะแบ่งสามร้อยเก้าสิบบาท มีเชือกขึ้นคอได้เลยนะคะ เราสามารถนำไปขึ้นคอได้เลยไม่ต้องรอ แล้วก็มี เอ๊ะตะกรุดรุ่งเรืองเฟื่องฟูหายไปไหน ไม่แน่ใจว่าหมดแล้วหรือยังเดี๋ยวขออนุญาตหาแป๊บหนึ่งนะคะ อ่าเจอแล้วใครที่ไม่สะดวกที่จะขึ้นคอหรือ ใส่ที่ข้อมือนะคะตะกรุดรุ่งเรืองเฟื่องฟูนี้เราสามารถใส่เข็มกลัดแล้วก็กัดที่เสื้อเรานะคะ กัดที่หน้าอกได้เลยนะคะรายการนี้ ใส่เข็มกลัดแล้วก็กัดที่หน้าอกได้เลยเนาะ ตะกรุดรุ่งเรืองเฟื่องฟูนะคะมีฟูแบบอ่ามียันแบบฟูๆขึ้นมาเลยรุ่งเรืองแน่นอนนะคะแต่ขอให้ เกิดความศรัทธาก่อนนะคะแบ่งที่สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้น ดอกสุดท้ายแล้วนะคะรุ่งเรืองเฟื่องฟูดอกสุดท้ายแล้ว นะคะ แล้วก็รายการต่อไป เป็นผ้ายันนะคะผ้ายันรุ่น รุ่นนี้มีลงในหนังสือยังอยู่นะคะผ้ายันผืนสุดท้ายยังมีแบ่งนะคะ ยังมีแบ่งนะคะราคาหกร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้น แผ่นขนาดกระดาษ เอ สี่ นะคะ ขนาดกระดาษ เอ สี่ มียันเยอะแยะเลย ยันทุกยันมีความหมายนะคะ พี่หลายๆท่านนะคะก็จะเข้าใจในเรื่องของยันพี่ๆต้องเก่งกว่าเอแน่นอน <laughs> รายการนี้แบ่งที่หกร้อยเก้าสิบบาทนะคะหกร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้น อ่าตะกรุดมาอีกแล้วนะคะ ตะกรุดรุ่นนี้มาอีกแล้วนะคะ รุ่นเจ็ดเจ็ดเจ็ดรอบนี้น่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะคะ เพราะว่าพี่ที่มีอยู่แบ่งให้หมดแล้ว <laughs> ชุดสุดท้ายแล้วไอ้หนู <laughs> ไปหาพี่เขาบอกว่าไอ้หนูชุดสุดท้ายแล้วโอเคค่ะ ชุดสุดท้ายแล้วเนาะพี่ๆจ๋ามีเงินทองแดงนะคะแล้วก็ เอ น่าจะเหลือแค่สอง ฝาบาทฝาบาทยังมีอยู่นะคะ ฝาบาทก็ยังมีนะคะ แบ่งที่ ถ้าเป็นเนื้อฝาบาทนะคะ อ่าชุดนี้นะคะชุดนี้ชุดนี้ได้มาราคาเบาแล้วก็ราคาต่างกันไม่เท่าไหร่เอแบ่งให้ที่ราคาเก้าร้อยบาท นะคะเก้าร้อยบาทเลือกเอาเลยเฉพาะเดือนนี้นะคะเก้าร้อยบาทเลือกเอาเลยว่าจะเอาเนื้ออะไร นะคะตะกรุดรุ่นนี้ เฉพาะเดือนสิงหาเท่านั้นนะคะแจ้งเอมาว่าปิดมาในไลฟ์เดือนสิงหาขอราคาเก้าร้อยบาทนะคะ ได้มาเพิ่มแล้วนะคะใครที่รอ ใครที่รอเบี้ยแก้นะคะเบี้ยแก้แบบเลี่ยมผ่าหวาย ได้มาแล้วนะคะได้มาแล้ว เบี้ยแก้เลี่ยมผ่าหวายนะคะเป็น เบี้ยแก้ที่ออกที่ธรรมอุทยานหลวงปู่อธิษฐานจิตเดี่ยวนะคะแล้วก็ มีละเลขนะคะมีละเลขแบบนี้ อ่ามีละเลขแบบนี้ทุกทุกเบี้ยเลยนะคะทุกเบี้ยเลย ทองเงินรวยนะคะรวยเงินทอง เฮงรวยเงินทองนะคะ รุ่นนี้นะคะรุ่นนี้ เป็นผ่าหวายเช่นเดียวกันนะคะผ่าหวายนี้เราสามารถใส่เข็มกัดแล้วก็กัดที่เสื้อเราได้เลยเนาะเพราะว่าเรามีพระหลวงปู่ขึ้นคอเยอะแล้วเราอยากจะติดเบี้ยแก้ไปอีกนะคะเบี้ยแก้นี้เขาก็จะช่วยในเรื่องของ อ่าคุณไสยมนต์ดำนะคะแก้ลายให้เป็นดีเนาะเราก็ไม่รู้เนาะสมัยนี้ลมเพลมพัดอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเพราะฉะนั้นเราป้องกันไว้นะคะอย่าให้มันเกิดก่อน นะคะเราควรป้องกันไว้ก่อนนะคะติดเบี้ยไว้สักเบี้ยหนึ่งก็ ไม่ใช่เรื่องยากนะคะเราใส่เข็มกัดแล้วเราก็กัดที่เสื้อของเรานะคะรายการนี้ รายการนี้เบี้ยแก้นะคะเฉพาะเดือนนี้เท่านั้นนะคะแบ่งบูชาที่ เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่ง เบี้ยแก้นี้นะคะแบ่งที่แปดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ แปดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเฉพาะเดือนสิงหานะคะเฉพาะเดือนสิงหา โดยปกติแล้วรุ่นนี้มาจะเป็นราคาเก้าร้อยบาทนะคะ แต่ว่าอันนี้แบ่งเฉพาะเดือนสิงหานะคะสองรายการส่งฟรีด้วยนะคะแล้วก็ มีบางรายการที่ แบ่งราคาย่อมเยาให้นะคะแปดร้อยห้าสิบบาทให้แจ้งมาว่าเบี้ยแก้ในเดือนสิงหานะคะ มีไม่มากนะคะมีไม่มาก แล้วก็เหรียญคำพรเหรียญคำพรนะคะ รวยล้าน รวยล้านใครไวใครได้หกร้อยเก้าสิบบาท นะคะหกร้อยเก้าสิบบาทประกันแท้ให้ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ รายการนี้รวยล้าน ขอให้โชคดีนะคะ มีละเลขทุกเหรียญ เนาะหกร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นเป็นเนื้อทองแดง ทองแดงผิวลุ้งๆเลย นะคะทองแดงผิวลุ้งๆเลย อ่า ขุนแผนปลาไหลเผือกนะคะขุนแผนปลาไหลเผือกตะกรุดทองแดงนะคะ ตะกรุดทองแดงสองฝั่ง อันนี้เป็น ขุนแผนปลาไหลเผือก ออกปีหกห้านะคะ ออกปีหกห้าข้างหลังเนี่ยมี มีผงกรรมฐานของหลวงปู่เจิมไว้ด้วยนะคะ ข้างหลังเนี่ยจะเจิมด้วยผงกรรมฐานของหลวงปู่ นะคะ รายการนี้ คชาวุธนะคะเป็นผู้ เป็นผู้จัดสร้างนะคะออกมาพร้อมกับเหรียญเจ้าพ่อยี่กอหงนะคะเหรียญเจ้าพ่อยี่กอหงขุมทรัพย์เศรษฐีเนาะออกมาในรุ่นเดียวกันนะคะขุนแผนปลาไหลเผือก เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงในเรื่องของพุทธคุณนะคะหลายท่านเลยบูชา ทุกท่านเลยที่เกือบทุกท่านเลยที่บูชาขุมทรัพย์เศรษฐีไปแล้วก็โทรมาเล่าให้ฟังนะคะเกี่ยวกับโชคลาภ นะคะโชคลาภแล้วก็ หมานหมานในเรื่องของโชคลาภ <laughs> หลายๆกิจการนะคะแล้วก็เกี่ยวกับงานนะคะเจรจาสำเร็จ นะคะเกี่ยวกับทนายความขึ้น ว่าความนะคะก็สำเร็จ สุดยอดเลยนะคะหลวงปู่ ขอให้ศรัทธานะคะศรัทธาจริงๆนะคะศรัทธาหลวงปู่ด้วยใจจริงๆเนาะ บารมีเกิดแน่นอน ขุนแผนปลาไหลเผือกนะคะปกติ ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะเดือนสิงหานี้เฉพาะเดือนนี้เท่านั้นนะคะแบ่งให้ไป ห้าพัน ถ้วนๆเลยเลขกลมๆเลยนะคะ ห้าพัน ถ้วนๆเลยแล้วก็ฟรีค่าจัดส่งให้สำหรับรายการนี้นะคะ รายการต่อไปนะคะที่จะแบ่งกันในวันนี้ สมิงคำรามยังอยู่นะคะสมิงคำรามตอนนี้ยังรอยังรอเจ้าของอยู่นะคะ ดูซิว่าหลวงปู่จะเลือกใคร หลวงปู่จะเลือกใครในสองเนื้อนี้นะคะยังอยู่ ยังมีแบ่งนะคะ แบ่งที่ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้น สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้น วันนี้ก็มีวัตถุมงคลมา มานำเสนอกันเพียงแค่นี้ก่อนเนาะ เพราะว่าคลิปจะได้ไม่ยาวจนเกินไปนะคะ ก็กดติดตามไว้นะคะ ใครที่อยากจะได้วัตถุมงคลของหลวงปู่ ในราคาที่ย่อมเยานะคะ ก็กดติดตามไว้นะคะ เอ๋เป็นไปตามต้นทุนรอบไหนเอ๋ได้มาราคาสูงเอ๋ก็จะแบ่งให้บวกนิดหน่อยนะคะ ในราคา ที่ ไม่สูงเกินไปนะคะ แต่ถ้าเอ๋ได้มาสูงเอ๋ก็ต้องแบ่งในราคาที่สูงเนาะ เป็นไปตามต้นทุนก็แจ้งไว้ แบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าตรงไปตรงมานะคะ ประกันแท้ให้ทุกรายการสำหรับของหลวงปู่นะคะ แล้วก็ในอนาคตเนี่ยก็อาจจะมี เกจิอื่นๆนะคะ เกจิอื่นๆเข้ามาเพิ่มเติมนะคะ เพราะว่าของหลวงปู่ค่อนข้างที่จะ หยิบจับมาค่อนข้างยากแล้วนะคะ ที่เป็นของแท้ <laughs> เพราะฉะนั้นก็ก็อาจจะมีมาแบ่งเรื่อยๆนะคะ แต่อาจจะเป็น ในเรื่องของเครื่องรางนะคะ เป็นข้อมือกระเป๋าอะไรพวกนี้ค่ะ ของหลวงปู่เนาะ วันนี้เอ๋เรือนทอก็ ฝากคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เอ๋เรือนทอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ